วันนี้นะคะชวนมาทำพิซซ่าที่บ้านกันนะคะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีแฮมนะคะเลือกเอาตามชอบนะคะ แล้วก็มีแป้งพิซซ่านะคะ ต้องเขียนว่าแป้งพิซซ่าด้วยนะคะ จะมีหลายแบบนะคะแป้ง แล้วก็มีเห็ดค่ะ แล้วก็เป็นชีสมอสซาเรลล่านะคะ ผงโอริกาโนนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะคะ ค่ะ แล้วตามหัวข้อในคลิปนะคะ สิบห้า อย่างนะคะ ที่จะหาได้ง่ายๆในซูเปอร์ที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็เอ่อน่าเอามาซื้อฝากเพื่อนคนไทยนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ จริงๆแอมไม่ได้เรียงนะคะว่าหนึ่งนี้จะต้องอร่อยสุดดีสุดนะคะ ก็อันแรกนะคะจะเป็นขนมปังหวานนะคะ อันนี้เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ แนะนำว่าต้องยี่ห้อนี้นะคะ สองจุดห้าห้า ยูโรนะคะ มันจะมีแบบที่ไม่มีช็อกโกแลตชิพด้วยนะคะ ราคาก็จะถูกกว่าหน่อยนึง ประมาณ สองจุดสามสอง ยูโรค่ะ อันดับสองนะคะ เป็นเครปนะคะ เครปที่มีไส้ช็อกโกแลตด้วยนะคะ ยี่ห้อยีราฟนี้นะคะ จำเอาไว้เลยนะคะ เป็นยีราฟนี้นะคะ อันนี้แพ็คใหญ่นะคะ เป็น สิบห้า แท่งนะคะ เวลาทานก็แค่เอามาอุ่นในไมโครเวฟค่ะ แล้วก็จะมีแบบ เอ่อ ซองเล็กด้วยนะคะ แปด แปด แท่งเนาะ ก็จะถูกกว่าค่ะ ประมาณ สอง ยูโรค่ะ อันดับสามนะคะ เป็นขนมนะคะที่ชื่อแมทแลนนะคะ ที่นี่เขาจะดังนะคะ แต่เราสามารถซื้อได้ในซูเปอร์นะคะ ยี่ห้อ เอ่อ บอนมามองเนี่ยนะคะ อร่อยดีค่ะ มีผลไม้แห้งข้างในก็มี ยี่ห้ออื่นก็มีนะคะ ลองชิมได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเค้กเนยของบ้านเรานะคะ อร่อยเช่นกันค่ะ รับรองนะคะว่าเพื่อนน่าจะชอบค่ะ อันดับสี่ค่ะ จะเป็น เอ่อ ช็อกโกแลตนะคะ เวลาเอามาชงทานที่บ้านนะคะ ยี่ห้อนี้นี่รู้สึกจะมีที่ยุโรปอื่นด้วยประเทศอื่นด้วยนะคะ สี่จุดหนึ่งเก้า รสชาติมันก็จะเข้มข้นค่ะ ใส่แค่สองช้อนแล้วก็นม หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ จะได้ช็อกโกแลตร้อนหรือเย็นค่ะ ถ้าจะเอาเป็นแบบฝรั่งเศสแท้เลยจะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ จะมีสองสีนะคะ ถ้าเป็นสีส้มเนี่ย เออมันจะมีอโรมานิดนึง แต่ถ้าเป็นสีเหลืองอะค่ะ ก็จะเป็นรสดั้งเดิมของเขาเลย ราคายังไม่ถึง สอง ยูโรเลยค่ะ อันดับห้านะคะ ขอแนะนำนะคะ เป็นแยมนะคะ แยมจะมีหลายรสมาก ที่เห็นนี้นะคะ ถ่ายมาให้ดูมีแอปริคอตนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่นะคะ เชอร์รี่นะคะ คือเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ อันนี้รสพีชนะคะ มีเยอะจริงๆค่ะ อันนี้จะมีรสรูบาร์บด้วยนะคะ อันนี้กระปุกใหญ่เลยนะคะ เป็นรสแอปริคอตนะคะ สองจุดห้าเก้า ยูโรนะคะ ประมาณร้อยนิดๆเองค่ะ ถ้าพูดถึงพวกทาขนมปังก็ต้องอันนี้ด้วยนะคะ จะเป็นคล้ายๆนูเทลล่านะคะ แต่จะเป็นยี่ห้อของฝรั่งเศสเองเลยค่ะ ประมาณ สี่ยูโรห้า สี่ยูโรกว่านะคะ สามยูโรกว่าเองค่ะ ไม่แพงค่ะ แล้วรูปลักษณ์เขานะคะ ก็คือน่าเหมาะแก่การเอามาเป็นของฝากอย่างยิ่งนะคะ อันดับหกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ คือแค่มีป้ายฝรั่งเศสมันก็ดูดีมากแล้วนะคะ น้ำผึ้งของที่นี่ก็จะมีแบบหลายแบบนะคะ แบบใสๆหรือจะเป็นแบบขุ่นๆก็มีนะคะ ราคาประมาณ ห้า ยูโรค่ะ ห้าสี่ยี่สิบ สองร้อย เองนะ เนี่ยค่ะ ไปตั้งไว้ในครัวมันก็จะดูเท่ๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ใหญ่หน่อยนะคะ หก ยูโรค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นแบบ เอ่อ ข้นๆหน่อยนะคะ อันนี้มาจากแคว้นนอร์มองดีค่ะ หกจุดสองเก้า ยูโร หกสี่ยี่สิบสี่ ยี่ สองร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ต่อไปอันดับเจ็ดนะคะ ขอแนะนำอันนี้เลย จริงๆมันจะไม่ใช่เชิงเป็นชาซะทีเดียวนะคะ มันจะเป็นเหมือนสมุนไพรนะคะ มันจะเอาไว้เหมือนให้เรารู้สึกดีนะคะ จะมีแบบทั้งทาหลังอาหารนะคะ สำหรับดีท็อกซ์หรือสำหรับคนนอนยากนะคะ เพราะมันจะเป็นสมุนไพรที่ทำจากดอกไม้นะคะ กลิ่นมันจะหอมค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ขอแนะนำนะคะ ยังไงก็ต้องเป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตก็จะมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นหลายแบบนะคะ อย่างยี่ห้อนี้นะคะ จริงๆก็มีทั่วยุโรปนะคะ มีหลายรสชาติเลยค่ะ ส่วนสมาร์ตี้นี่นะคะ เอามาให้ดูนะคะ ว่าตอนเด็กๆเนี่ยชอบทานมาก แต่ที่เมืองไทยเหมือนจะไม่มีขายแล้วนะคะ ที่ฝรั่งเศสยังมีขายอยู่นะ อร่อยดีค่ะ อันดับต่อไปอันดับเก้านะคะ ขอแนะนำยี่ห้อนี้เลยนะคะ ยี่ห้อลู แล้วก็จะเป็นบิสกิตที่มีรูปเด็กนักเรียนอยู่ข้าง ข้างบนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นเด็กนักเรียนนะคะ อันดับสิบนะคะ จะเป็นขนมผีเสื้อนะคะ แอมจะเรียกขนมผีเสื้อนะ คือจริงๆซื้อตามร้านเบเกอรี่ได้ แต่ในซูเปอร์มันก็จะมีนะคะ ราคามันหนึ่งยูโรเองอะก็โกยๆมาให้เพื่อนนี่ค่ะนะคะ ยังไม่ ยังไม่ล้มละลายนะ อร่อยดีค่ะ มีหลายยี่ห้อเลยค่ะ อันดับ สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นมัสตาร์ดนะคะ มัสตาร์ดที่ฝรั่งเศสก็ขึ้นชื่อมากนะคะ มันจะเป็นแบบมันดังมากเลยอะเนาะ แล้วมันก็จะมีหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ ตัวแพ็กเกจเองก็สวยมากเลยค่ะ คือถ้าเพื่อนคนไหนทานฮอทดอกทานแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือซื้อไปฝากเขาน่าจะปลื้มนะคะ อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นเกลือค่ะ อย่าเพิ่งขำนะคะ คือดอกเกลือของที่ฝรั่งเศสอ่ะเขาจะดังนะคะ แล้วดูแพ็กเกจเขาสิคะ เอามาตั้งไว้ก็คือครัวเราจะสวยปิ๊งเลยนะ ดอกเกลือมีประโยชน์ด้วยนะคะ เห็นเขาว่ากันว่านะคะ อันดับต่อไปนะคะ ขอแนะนำนะคะ พวกผงเครื่องปรุงนะคะ คือบ้านเรามีก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ที่เนี้ยมันจะเยอะนะคะ เยอะมาก คือยิ่งใส่ยิ่งหอมนะ แอมว่า คือตัวแอมเอง แอมชอบใส่นะ ผงอะไรต่างๆนานานะคะ ผักชีกระเทียมอะไรใส่เข้าไป มันก็จะอร่อยไปเองนะคะ มันจะคลีนคลีนด้วย เหมือนถ้าเราลด ลดน้ำปลา ลดเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถใส่พวกนี้ได้ มันก็จะมีรสชาติมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลย อันดับที่ สิบสี่ นะคะ ขอแนะนำนะคะ เป็นแบบครีมบำรุงนะคะ ของคอสเมียนะคะ อันนี้เนี่ยตัวแอมเองก็ใช้อยู่เหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ มันแค่ สองจุดห้าสี่ ยูโรเองนะ ยังไม่ถึงแบบ ยังไม่ถึงร้อยบาทเลยอะ แล้วมันก็ใช้ดีด้วย จริงๆอะ มันเป็นยี่ห้อของซูเปอร์ของเขาเองเลยอะค่ะ มันก็เลยจะถูก มันอาจจะไม่ดูเท่นะ แต่มันก็ถูกมากเลยค่ะ เขาก็จะมีแบบโทนเนอร์ มีล้างหน้า มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ ลองใช้ดูได้ค่ะ อันดับสุดท้ายนะคะ ขอแนะนำเป็นของเด็กห้อยขาเนี่ยนะคะ คือมันจะมีทั้งครีมทาตัว มีทั้งหลายๆอย่างนะ แต่คือที่แนะนำจะเป็นน้ำมันฉีดเนี่ยค่ะ คือฉีดผิวแล้วมันจะผิวไม่แห้งนะคะ ยิ่งถ้าเราอยู่ในห้องแอร์นะคะ ผิวมันจะแห้งเนาะค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ติชมยังไงก็เอ่อเขียนไปในคอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ